แบบรายงานผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ด้วยทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การศึกษาประวัติศาสตร์ เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญของมนุษยชาติทุกประเทศ จึงให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์มีเป้าหมายหลักที่ต้องการให้มนุษย์เข้าใจตนเอง โดยใช้หลักฐานข้อเท็จจริง และการตีความเป็นเครื่องมือสำคัญในการอธิบายเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนมีวิธีการศึกษา ที่ให้ความสำคัญกับการตั้งคำถาม เพื่อรวบรวมสืบค้นอย่างลึกซึ้ง กับการเน้นการตรวจสอบข้อเท็จจริง ข้อมูลหลักฐานต่างๆ ก่อนการประเมินความน่าเชื่อถือ และตัดสินใจเลือกข้อมูลเหล่านั้นมาตีความเกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องราวในอดีต และเป็นการช่วยฝึกการคิดให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีวิจารณญาณ และรู้จักใช้เหตุผล ในการวิเคราะห์ตัดสินใจ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นสมรรถนะและการจัดทำกรอบหลักสูตร รวมทั้งกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน รวมทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายด้านคุณภาพการศึกษา เกี่ยวกับการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ได้เห็นความสำคัญต่อนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน ที่มีความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12 รวมทั้งการสอนในเรื่อง หน้าที่พลเมือง การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี การปฏิบัติตามคุณธรรม จริยธรรม โดยมีปราชญ์ชาวบ้าน มีส่วนในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ รวมทั้งการคิดค้นรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา จัดทำคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ เพื่อจัดทำโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้ เน้นการบูรณาการ โดยให้ผู้เรียนได้เรียนตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 2. วิเคราะห์ผู้เรียน โดยดำเนินการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล เกี่ยวกับความรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม และรูปแบบการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ที่นักเรียนสนใจ 3. ต้องให้ความช่วยเหลือหรือไม่ กรณีใช่ คือนักเรียนไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านประวัติศาสตร์ และยังไม่ทราบความต้องการของตนเอง ครูควรปรับให้นักเรียน และจัดกลุ่มนักเรียนเพื่อช่วยเหลือกัน 4. จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน 5. การดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ณ แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน 6. นิเทศกำกับติดตาม มีการนิเทศกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู 7. ประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการทดสอบ Pre-test Post-test ของนักเรียน ผ่านแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน 8. ผ่านเกณฑ์ การผ่านเกณฑ์กรณีไม่ผ่านจากการทดลองทดสอบของนักเรียน ให้มีการแก้ไขปรับปรุงศึกษาเพิ่มเติม พร้อมพัฒนาหลักสูตร 9. พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้โดยนำรูปแบบทับทิม M กำลัง 8 โมเดล มาใช้ในการพัฒนาขับเคลื่อน 10. สรุปรายงานผลการจัดกิจกรรม รูปแบบของทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ที่นำมาใช้เป็นกระบวนการการวางแผนการดำเนินงาน ประกอบไปด้วย T Target หมายถึงการตั้งเป้าศักยภาพองค์กร A Active Learning การมีส่วนร่วมของผู้เรียน B Benchmarking การเปรียบเทียบสู่ความเป็นเลิศ T Technology and Learning Resource หมายถึงเทคโนโลยีและการเรียนรู้ I Innovation หมายถึงการสร้างนวัตกรรม M กำลัง 8 หมายถึง ทรัพยากรการบริหาร 8 ประการ นำสู่ด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารจัดการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้ โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ได้ดำเนินการพัฒนารูปแบบในการขับเคลื่อน การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โดยใช้ทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ซึ่งมีการนำทฤษฎีเชิงระบบมาเป็นรูปแบบในการขับเคลื่อน ดังนี้ 1. ผู้บริหาร ผู้บริหารให้การสนับสนุนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้การสนับสนุนการค้นคว้าแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น การเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้ร่วมกัน 2. ครู ครูร่วมกันพัฒนาหลักสูตร ศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 3. นักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียน สำรวจความต้องการนโยบาย วิเคราะห์นโยบาย นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการพัฒนาหลักสูตร 4. โรงเรียน ศึกษาบริบทของโรงเรียนเกี่ยวกับการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม และสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม และจริยธรรม ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม และมีผลการทดสอบการเรียนรู้หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2. ผลที่เกิดกับครู จากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม กับแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน โดยใช้รูปแบบทับทิม M กำลัง 8 โมเดล เป็นนวัตกรรมที่ครูสามารถนำมาใช้จัดกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ปัจจัยความสำเร็จ 1. การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียนทุกคน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง คือกลไกสำคัญของการทำงานร่วมกัน การเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการวางแผน มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีส่วนร่วมในการติดตามและประเมินผล และการมีส่วนร่วมปรับปรุงและพัฒนา ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จได้ 2. การทำงานด้วยการขับเคลื่อนตามรูปแบบทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ส่งผลให้การดำเนินงานมีระบบสามารถตรวจสอบ นิเทศ กำกับ ติดตาม และแก้ไขพัฒนาต่อยอดได้ 3. โรงเรียนอยู่ไม่ไกลจากแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน ทำให้ง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้จริง นักเรียนได้ศึกษาและรับฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์จากปราชญ์ชาวบ้าน เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากสื่อจริง พร้อมทั้งทำหน้าที่สืบสานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้คงอยู่ การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน 1. การนำรูปแบบการเรียนการสอนที่ส่งเสริมประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น คือ ปราสาทภูมิโปน ไปปรับใช้ให้ครบกับทุกระดับชั้น 2. การนำรูปแบบการเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทับทิม M กำลัง 8 โมเดล ขยายผลให้ครบกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ 3. จัดนิทรรศการเผยแพร่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ การสร้างเครือข่ายการศึกษา การเรียนรู้ในชุมชน ให้นักเรียนได้ค้นคว้าศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ขอขอบคุณครับ